สวัสดีค่ะ ขอแนะนำ พืชป่าต่างแดนอีกชนิดหนึ่งที่ หลายๆคนยังไม่รู้ว่ามันกินได้ แต่จะต้องกิน ก่อนที่จะมีดอกนะคะ ผักที่ว่านี้ก็คือโพกหวีด นี่ ส่วนเนี้ยมันจะหวาน จะชอบกิน ตรง เขาเรียกว่าต้นค่ะ มันจะหวาน จะนำไป ต้ม เป็นผักลวกค่ะ หรือว่านำไปผัด ได้ทั้งนั้น กินได้จริงๆ นำไปผัด นำไปนึ่ง ต้องเก็บ ตอนนี้นะ ถ้ามีดอกแล้วเขาห้ามเก็บเลยแหละ แล้วเม็ดมันเนี่ย เม็ดมัน มันจะมีเม็ด เอาไว้ช่วงที่ มันมีเม็ดแล้วจะพามาดู อันนั้นกินไม่ได้เลยนะ ช่วงที่มันมีเม็ดเนี่ยค่ะ ช่วงที่จะกินได้ก็คือช่วงเนี้ย นี่ จะเก็บไป ลวกกินกับ น้ำพริกนรก มีคนเกาหลีกับคนจีนเขา เก็บ แต่มันเยอะ มันเยอะมาก อันนี้ก็กินได้นะคะ เออ เก็บนี้ไปด้วย นี่คือยอดน้ำนมกระทิง นี่คนเกาหลีเขาก็เก็บ จะลองเอาไปลวกกินครั้งแรกสิ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง หมายถึงน้ำนมกระทิง ส่วนอันเนี้ยเคยกินแล้ว เคยกินแล้ว นี่ เอายอดนี้ มันมีหนามแต่พอโดนความร้อนหนามมันจะหาย หนามมันจะไม่ทิ่มปาก ส่วนนี้ก็ผักนะเนี่ย นี่คือผักซุป แต่วันนี้จะ ไม่เก็บซุป เพราะไม่ไม่ไม่ชอบกินผักซุป โอ้โห ต้นใหญ่ นี่นะ งามจังเลย เดือนหน้าไม่มีให้เก็บแล้วนะแบบเนี้ย มันจะเป็น มันจะมีดอก นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวเอามาวางรวม วางรวมตรงนั้น นี่ เจออีกยอดหนึ่งอยู่ในดงซุป งามเลยแหละ เนี่ย นี่ ยังไม่มีดอก โอ้ อันนี้มีขี้นกไม่เก็บ เนี่ย นี่ โอ้ ซุก ขี้นกเยอะจังเลย วางไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหม คนเกาหลีเข้ามาตัด เนี่ย คนเกาหลีตัดยอด อ่า ตรงนี้ได้ ตรงนี้เขาตัดยอดไป นี่ นี่ค่ะ กินได้จริงๆ <laughs> กำลังแตกยอดใหม่ หมดยัง มองเห็นแต่ผักกาดหอมป่า ตรงบริเวณนี้ หมดแล้ว มีแต่ผักกาดหอมป่าค่ะ ด้านนี้ล่ะ ติดกำแพง งามจัง ต้องเลือกเก็บจุดที่สะอาดนะคะ ไว้จะไป จะไปลวก <laughs> เรียกว่าต้มดีกว่า โอ้โห เก็บน้ำนมกระทิงด้วย จะไปต้มน้ำนมกระทิงแล้วก็โพกหวีดนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกภาษาไทยว่ายังไง อันนี้ยังเรียกเป็นน้ำนมกระทิงได้ จะลวกกินเป็นครั้งแรก ดูสิว่ามันจะอร่อยไหม ทำไมเขาถึงชอบ ถ้ามันอร่อยจะเก็บกินทุกปี โอ้ยโอ้ยหมายถึงอันนี้นะคะ เท่านี้เพราะว้ายน้ำมันทิ่มขา นี่ นี่ เนี่ยค่ะ พวกหวีดและน้ำนมกระทิง จะเก็บไปลวก ไว้รอดูตอนลวกแล้วก็ตอนกินไว้ อันนี้มี มีขี้นก เราลองกินผักไหนครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งกินเยอะ แต่ตามจริงแล้วเขาให้กินทีละอย่าง แต่อันเนี้ยเคยกินแล้ว คันคอนิดๆ แต่ยอดน้ำนมกับนมกระทิงยังไม่เคย จะเก็บไปลวกกินให้ดูครั้งนี้ล่ะค่ะ ไว้รอดูตอนลวกแล้วก็ตอนกินนะคะ กินกับน้ำพริกนรกเท่านั้น นี่ เสร็จเรียบร้อย แต่หนามของน้ำนมกระทิง นี่นะคะ ขอบนอกเนี่ยเป็นน้ำนมกระทิง หนามมันยังทิ่มมืออยู่เลย ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม ไหนลองสิ เนี่ยค่ะ อันนี้คือน้ำนมกระทิง นึกว่าต้มแล้วหนามมันจะ หนามมันจะ หนามมันจะอ่อน เฮ้ย อืม โห มันเหมือนผักบุ้ง เหมือนรสชาติมันเหมือนผักบุ้งจีน ส่วนนี้เปลี่ยนจากขนมจีน เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นขนมจีนนะคะ เพราะว่าหุงไม่ทัน ก็เป็นขนมจีนคลุกน้ำพริกนรก เนี่ยค่ะ อืม รสชาติน้ำนมกระทิง เหมือนผักบุ้งจีนมากๆเลย ถ้าเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดง มันคงอร่อย แต่ปัญหาคือ ต้องไม่กินใบมันแล้วแหละ ไหนลองสิ เพราะหนามมันจะอยู่ส่วนใบค่ะ ลองอีกคำสิ อืม อันนี้ไม่ได้จริงๆ วันหลังต้องเก็บโดยที่ริดใบมันออก มัน มัน มันกินไม่ได้จริงๆค่ะ หนามทิ่มปาก ส่วนอันนี้เคยกินแล้วนะคะ อันเนี้ยมันไม่มีหนาม โพกหวีดเนี่ยมันหวาน นี่ เนี่ย อื้อหือ หวานเหมือนเดิม โพกหวีดกินง่ายกว่า น้ำนมกระทิง จะไปเก็บมา มาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า เด็ดใบทิ้ง ไป อ้าว ทำไมคีบ คีบไม่ได้ อร่อยดีค่ะ นี่ก็ไข่เป็ดจากเมืองไทย แต่ต้องต้มมานะคะ นี่ยังดีนะเขาให้เอาไข่เป็ดเข้ามาได้ ถ้าเป็นไข่ไก่อะ ไม่น่าจะได้ ก็เป็นอันว่าน้ำนมกระทิงต้มแล้วน้ำไม่ ไม่นิ่ม น้ำกินไม่ได้เลย ทิ่มมันทิ่มปาก ส่วนโพกวีดนี่ยอดอ่อนๆ ไม่คันคอ ที่ครั้งก่อนเนี่ย กินยอด ที่ค่อนข้างแก่นิดนึง อืม โพกวีดอร่อย ต้องรีบไปเก็บมากินก่อนที่มันจะมีดอก ไม่ชิมต่อแล้วยอดน้ำนมกระทิง นี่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 เนี่ย เห็นหนามไหม ลองสังเกตให้ดีนะ โอ้ย มันทิ่มปาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ อันนี้พกหวีดอร่อย ขอเปลี่ยนเป็นช้อน ช้อนก็ตักยาก ส้อมจะง่ายที่สุด นี่ อร่อยนะ ขนมจีนกับ น้ำพริกนรก ไหนลอง กินส่วน เห็นหนามไหมคะ นั่นน่ะ เนี่ย หนาม มันต้องตัด มันต้องเด็ดใบออก เฮ้ย พวกวีดอร่อยหมดแล้ว พวกวีดหมดแล้ว เหลือแต่น้ำนมกระทิง อ๋อ อันนี้ อันนี้พวกวีด โอ้ย น้ำนมกระทิงค่ะ เพราะมันมีหนาม สรุปว่า รสชาติน้ำนมกระทิงคล้ายผักบุ้งจีน คิดว่าจะต้อง เด็ดใบทิ้ง ไม่งั้นแล้วหนามมันทิ่มปากค่ะ อันตราย ส่วนพวกหวีดนั้นยอดอ่อนๆจะอร่อยมาก มันแล้วแต่คนชอบว่าชอบส่วนใบหรือว่าชอบส่วนก้าน ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชม สวัสดีค่ะ